เอ่อครับ ตัวนี้เป็นชุดสตาร์ทของไอ้กระทิงดำครับ กระทิงดำห้าแปดเอ็ม ของโครงสร้างห้าแปดศูนย์ครับอืม เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาบอกวิธีการแปลง นะครับ คือว่าในกรณีลูกค้า ส่งตัวนี้มาซ่อมนี่คือว่า สปริงตัวนี้มัน อ่ามันมันขาดมันเสียบัดที่นี่ผมบ่มีอะไร อะไร ตัวนี้ผมบ่มีนะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ใส่เป็นสปริงแบบถ้วยถ้วยใหญ่จะใช้เป็นชุดสปริงตัวเล็กถ้วยใหญ่ผมมีแต่แต่ถ้วยเล็กแบบนี้ครับนะครับ นี่เห็นบ่ครับ สังเกตว่ามันที่รวมครับมัน มันไม่ใช่ของมันเนาะครับ ทีนี้วิธีแก้ไขเราจะทำยังไงดีครับผมก็จะถอดเอาสปริงใส่ วิธีเอาสปริงใส่มันจะมีหลายแบบนะครับถ้าแบบบ้านๆทั่วไปก็นิยมดึงสปริงออกมาแล้วก็ไปม้วนเอาใหม่ แต่คลิปวิดีโอนี้ผมจะแนะนำวิธีที่ง่ายที่สุดครับ ไม่ไม่ต้องถอดสปริงออกครับ ก็คือวาง ลงลงไปแบบนี้เลยครับ แล้วใช้วิธีการงัด ครับใช้วิธีใช้วิธีการงัดงัดแงะงัดสปริงลงไปด้านล่างแล้วก็เอาถ้วยออกมาครับ มาโอเค ขอที่บอกให้ผมเล่าไปแบบแบบนี้นะพี่น้อง <laughs> อย่าว่ากันเด้อเดี๋ยวผมตั้งกล้องดีๆก่อน เอ่อผมจะใส่เป็นไขควงปากแบน นะครับผมจะใช้เป็นไขควงปากแบนเล็กๆแบบนี้ครับ วิธีทำนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะเบิ้งใกล้ๆก่อน นี่ครับ ใส่ไขควงนี่ครับ ใช้ไขควงแหย่เข้าไปตรงนี้เด้อ ครับตรงนี้นะครับ แหย่ลงไปครับ แหย่ลงไปแบบนี้นะ แล้วก็งัดลงงัดลงเรื่อยๆครับนี่ แต่ว่าให้ไปงัดให้งัดดูด้านล่างนะครับนะ เอาใส่เอาใส่เอาใส่ตรงนี้ก่อนนะครับค่อยๆงัดลงไปครับ ต้องระมัดระวังนะครับเดี๋ยวมันหลุด ครับ เดี๋ยวมันจะหลุดเด้อ อืม อืม นะครับมา ลักษณะนี้ ใช้ตัวนี้กดไว้ กดด้านล่างไว้ก่อน นี่ครับปล่อยให้สปริงมันคลายตัวมาให้มันให้มันดันกลับไป ตัวครอบ ตัวครอบตัวนี้นะเขาเอื้อนว่าอย่างวะ <laughs> เขาเอื้อนว่าถึก กดไว้ครับประมาณนี้ครับ นี่ครับผมเห็นไหม แล้วก็ปล่อยครับปล่อยเลยปล่อยให้สปริงมันคลายตัวของมันครับนี่ครับนะ ง่ายง่ายบ่พี่น้องง่ายมากครับเนาะ ครับง่ายมากๆเลย ยัดลงไปครับ ยัดไปสุดเลย กดลงไปแบบนี้ครับ นี่เด้อ จำไว้เด้อมือใหม่ครับจำไว้เด้อครับวิธีเฮ็ด นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาบ่ต้องถอดสปริงออกจากนี่มาใส่นี่ถ้าเขามาม้วนนี่ ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้อยู่ครับ แต่มันช้า ถ้าทำแบบผมเนี่ยมันจะเร็วกว่านะครับ ก็เรียบร้อยครับ แค่นี้เอง แล้วเราก็เอาตัวนี้มาใส่ด้านบน ก็ใส่ลงไป นะครับเนาะก็ใส่ลงไป อ่าโอเค ผมทำให้ดูประมาณนี้ครับเนาะวิธีการ ใส่สปริงตัวล่าง แบบที่ว่า พลิกแพลงเนาะครับ ประมาณนี้ครับ อืมครับ ง่ายป่ะพี่น้อง ง่ายเนาะ วิธีง่ายๆครับ ไม่ยากเลยครับ ไปลองทำดูนะครับนะ อ่าในกรณีในกรณีที่เราหาถ้วยสปริงตัวใหญ่รุ่นของมันมันมันไม่ค่อยมีขายเนาะเราก็ทำแบบผมทำเลยครับ ง่ายมาก ง่ายปันกว่ากล้วยใส่ปาก กล้วยซุกเด้อแมนกูดีบเนี่ย <laughs> โอเคครับผม